โมแมน มันสนเข้าไหมบ่ หรือจังได
ส่วนเขาไม่หรอบ่
สนเข้าไหมของเฮามีอีกบ่แมนบ่ตัวใหญ่นี่ แมน
แม่นอยู่ครับ
โอ้แมนอยู่
บ่ของไอ้ต้นมันว่าไอ้ต้นเหรือซุ้มนี่ซุ้มเรา
โอ้คือสมบูรณ์ดีใช่แม่นี่แม่ เพิ่นได้ลูกจักตัวแล้วครับ
ได้ลูกมาตัวหนึ่งครับ
โอ้ลูกตัวหนึ่งได้บักหลังตรงๆโหนกตั้งๆบักใหญ่เลยสูงประมาณ140บวกบ่
แม่นครับ
140บวกเอาบือลึงก็ได้แข้งขาตำนี้บ่มีเนาะทกถอนบ่ได้เด้อ แม่ลูกเดียวครับเอาแม่ลูกเดียวนี่สมบูรณ์สมบูรณ์เลยในหนาราคาเท่าไหร่ล่ะครับ
30,000 กว่าครับ
30,000กว่าหางลากดินเด้อ30,000กว่าบ่
แม่น
ใหญ่หนาอยู่30,000เท่าไหร่ครับ
อยากได้35นะ
โอ้35เลยครับเด้อ มีอีกบ่ครับแม่นบ่เนี่ย
บ่
ตัวเดียวนี่บ่เบอร์โทรครับ35เบอร์โทร
<laughs> เป็นวะเนี่ยไม่พอ
อันเท่าไรก็เอามีพูดมาคือกัน ไปรถ
บ่อันนั้นดอกมันเป็นวะเนี่ยผมขายเป็นวะเนี่ยซะ
ทางบึงการเขาเอาได้งัวเนี่ย
วะเนี่ยมันก็ลำบากไปส่งไปเซ็งคือเก่าอะไรผมขายอยู่นี่ซะ
ตัวดำๆเนี่ยของผู้ใดเนาะ เอาบ่เป็นอย่างเด้อ
มันเป็นวะเนี่ยไม่พอกันเป็นวะเลี้ยงมันคืออยู่มันไปส่งไปตรงไปไกลกันเลย
ดำๆนี่ก็เนื้อบ่ ดำๆก็เนื้อบ่ห้องไฟดำๆ
ของผมนี่หลานเป็นวะเนี่ย
เป็นเนื้อเบิดบ่
ครับ
บึงการเขายังสิมาเอา
กันเป็นวะเลี้ยงก็คืออยู่เด้
บักแดงๆเนี่ย15,500โอ้ กำลังต่อกันนะครับเด้อแดงๆ กำลังต่อกัน เท่าไหร่จับอยู่นี่หวัดดีครับ
13ครับ
หาเจ้าของย่างงัวก็ได้บ้างนะ มันคือเชื่องดีแท้
เลี้ยงดี
เอามันคือหู้แท้ดูนี่
งัวหูงัวผู้เฒ่าเลี้ยง
เอาผู้เฒ่าเลี้ยง จูงไปใช้ก็ได้
ได้ครับ
บ่ได้สนเข้าตัวนี้
บ่ได้เมาไปได้
ไปได้
มันหู้
จูงเขาหู้ก็ได้
ได้หมด
<laughs> จูงใต้สะพานก็ได้สะพานไม่เดียว โอ้โหตัวนี้แม่สาวเด้อเพิ่นจักปีละปีหนึ่งเท่าไหร่นี่ ปีน้อยๆเนาะสูงเท่าไหร่120 30บ่ 25เนี่ยแหละเนาะ บ่เกิน30นี่แหละเอาแม่สาวจึงเชียงเด้อ
13 เมษา
13ตึกถึก เอา13เด้อนี่
3
13,000เด้อแข้งขาดีตำนี้ไม่มีเนาะ
บ่มี
ตัวเดียวนี่บ่ครับบ่มีอีกบ่ โอ้นี่หมอนี่นะ
บ่นี่
มันคือสีแดงดีแท้
13เหมือนกันบ่
คือสีแดงดีแท้หมอนี่ เหลื่อมมงมง ติดแสงแดดนี่เบิ่งบ่ได้เลยนี่ เนาะ
จะได้13อยู่
ติดแสงแดด 13,000เด้อตัวนี้ก็ได้ตัวผู้ ตัวผู้ก็ 13,000นะครับงัวมันจักปีนึงนี่แหละ งัวหลายครับเอาตัวผู้ 13,000บ่เคยพ้อถุงมันก็บ่เคยพ้อเอาเที่ยหัวอาหาร ถ้วยแก้วนึงก็บ่เคยเจอ
ราคาถูกเลย
บ่เคยเจอ <laughs> มันกินหญ้าแต่มันสมบูรณ์ดี 13,000เด้อหมอนี่ก็ได้ เอานางนี่ครับ 13,000 สองตัวเท่านี้บ่ครับ เบอร์โทรเลยครับ มีบ่นอบาดนี้ <laughs> เอามา บัญชีเงินบุ้งเฮา ใส่เหรอ
062
062
0799
0799
698
698เบอร์นี่ตัวละ 13,000 มองขายเลยหรือคุยกันได้อยู่
13,000 คุยกันได้
เอาคุยกันได้อีกเหรอ
คุยกันได้
เอาก็ใจดีเลย พ่อหยังครับพ่อหยังใจดีนี่
พ่อไทย
พ่อไทยจากอำเภอใดนี่
ขอนแก่นครับบ้านโคกนะครับ
โอ้ บ้านโคกนางงามอำเภอเมืองขอนแก่น เจ้าพ่อขายถือน้อยอยู่ไกลตัวละ 13,000เด้อแม่สาวนี่ 13,000
ครับนี่ก็หมื่น
อันนี้ 13,000
นี่ก็ 13,000
ยังคุยกันได้เอายังมีอยู่บ่ผมนึกว่าเหมือนละแม่ลูกบ่
บ่แม่เดียวครับ
โอ้แม่เดียวนี่ 13,000คือกัน
ท้องเนี่ย
โอ้ได้ลูกมาตัวหนึ่ง
ตัวนึงครับ
กำลังสิไปอีกอันที่สอง 13,000ประมาณ130 125ขึ้นได้ครับนี่เอาได้ลูกมาตัวเดียวเด้อ เอาตัวที่สองจับไป แข้งขาดีตำนี้บ่มี เอาไม่หยังพ่อ <laughs> เอา 13,000นะนี่ ห่วย
ต่อได้อยู่
ต่อได้อีกนะ อันนอนได้เลยแลดกองได้เลยของเฮาบ่ของผู้ใดล่ะ บ่รู้เลย
ต้องมาหาหลายคน
โอ้ย ผูกแล้วบ่มาเบิ่งจักไปไส 13,000เด้อเอาไปเลี้ยงครับ เพราะว่าอันที่สองจะไปแล้วนี่เด้อ 13,000น่าสนใจเด้อเนี่ย เบอร์เมื่อกี้นี่แหละเนาะ นี่แหละของพ่อนี่แหละเนาะ
ไทย
พ่อไทยพ่อไทยจากอำเภอเมืองนี่แหละบ้านโคก
ขอนแก่น
ขอนแก่น
เลาะตลาดตัวรอบไปอีก
เอา อันนี้ต้องผูกทั้งหลังมันยังจะไปทั้งหน้า ดึงทั้งหน้าไปทั้งหลังว่ามันแมวบ่นี่ เอานึกว่าแมว เอาไปใส่แล้วครับนี่ จูงไป ไป เอาของขาของเชือกแล้ว โอ้เดี๋ยวมาทางสี่ก่อนเด้อบัดนี้ ใส่ละทางมีเจ้าของมีบ่ครับ ไม่มี แม่นของเฮาบ่ครับเบิ่งโทรศัพท์อยู่นี่ มีบ่ผมบอกให้ มีงัวบ่ อันนี้ของขาวบ่แม่นของเฮาบ่ แม่แดงนี่บ่ครับ โอ้ โอ้สีดีด้วยนี่เนาะ ประมาณจัก120บวกเด้อ ชึบเบอร์ลิงกับโอนต้น อ้างดีครับอ้างดีเอา120บวกแต่ว่าเพิ่นสมบูรณ์เด้อหางลากดินพุ่นละ ชึบนี่ได้ลูกมาตัวหนึงบ่ โอ้แม่สาวแม่สาวเด้อ สาวใหญ่จักหน่อยเนาะประมาณ2 ปีบ่ครับหรือ2 ปีกว่า เอาสาวใหญ่จักหน่อยเด้อแม่สาวแม่สาว ราคาเพิ่นเท่าไหร่แล้วครับ 30,000ถ้วนถ้วน โอ้เป็นอันแรกเพิ่น โอ้เป็นอันแรกเด้อครับสามแล้วเด้อ เอานี่แหละแดงๆนี่แหละเด้อ 30,000ตัวเดียวนี่บ่ครับตัวเดียวนี่บ่ โอ้นี่ตัวหนึ่งเด้อแม่นี่แม่นี่ได้ลูกแล้วเนาะนี่เนาะ โอ้ลูกหนึ่งแล้วเอา ยืนอยู่ตั้งโดนบึ้งตื่นกันฮะน่ะ เอานี่ได้ลูกหนึ่งได้อครับสูงประมาณจักเมตร 35บวกไปละเกือบ40ลูกมาตัวเดียวเอาเบือเรื่องก็ได้แข้งขาตำนี้บ่มี ชึบเอาหางยาวรากดิน นะครับราคาเท่าไหร่ล่ะครับแม่นี่17เอา17อันนี้ 30,000อันนี้17เอาหมดแล้วเดี๋ยวตัวนี้ตื่นผม ตัวนี้ตื่นผมเบอร์โทรนะครับ 095 031 5584ห้อยหวาน ห้อยหวานนี่จากอำเภอใดครับ โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามเด้อโทรมาหาห้อยหวานนะครับ อันนี้เพิ่นเอาไปใส่ เดี๋ยวถามมันก็เด้อคืองามๆอยู่ เอานี่ผู้ใดกองเอเล่อยู่นี่ ของเฮาบ่ครับ
ผมซื้อแล้วเขาก็เลยว่าเจ้าไปต่อก็เลยเท่าไรก็เลยไปครับก็เลยค่าน้ำมัน
เอา สวยๆสิไปใส่แล้วครับเอาเมื่อบ่
ก็จะถึงเมื่อครับมาขายอยู่แล้วครับ
ราคาเท่าไหร่แล้วครับนี่
ห้องไว้24,000นะครับ
เอาออกมือว่านมือก้อนนี่ด้วยเนี่ย
นี่แล้วที่ชี้นี่แล้ว
เอาบ่ ได้จักบาท
โอ้ยบ่ได้ซื้อแต่แมงว่าเขาซื้อไม่ก็ได้ซื้อแต่
เอาบ่ งัว หมานตัวนี้หัวโล้นๆเด้อหัวโล้นๆนี่ละ เอาเบอร์44สูงประมาณจัก เอา130บวก135ขึ้นไปละเบอร์เรื่องก็ได้แข้งขาหางยาวตำนี้ไม่มี แม่สาวเด้อแม่สาวบอกครับนี่
มันอย่างดีแม่สาว
แม่สาวประมาณจักปีกว่าเนาะ
2 ปีแล้วกำลัง
อ๋อสิกำลังที่เข่าสอง
วัน กำลังผสมพันธุ์
บามันแดงเด้อหูจิ้นจิ้นนะครับเด้อผู้หนาใหญ่หนา นะครับตีเบอร์บ่มันง่วยเอฟซ้ำบ่ เอาราคาเท่าใดก็ครับนี่
ตีเบอร์ไว้เชื่อ 24,000
โอ้24,000 24,000เมื่อกี้เกือบโชคดีเนาะเบอร์ 44
24,000 ต่อรองได้ต่อรองได้
โอ้24,000มีหม่องขายอยู่ คุยกันได้ตัวเดียวเนี่ยบ่ครับ
ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโล เบอร์โทรครับเบอร์โทร
โคโลแม่สาวอย่างดี บามันอย่างดี
บามาอย่างดีเบอร์โทรไหนครับ
086
086
05
05
12
12
886
886 24,000ยังมีหมองขายอยู่
ยังมีหมองขายยังต่อรองกันได้
พ่อหยังเนาะครับพ่อหยัง
พ่อสมาน
พ่อสมานจากอำเภอ
ผู้เวียง
ภูเวียงขอนแก่นโอ้มองไดโนเสาร์คุณบ่
กัน ไดโนเสาร์ละพันสองละ
เคยไปเที่ยวอยู่เคยไปเที่ยวอยู่ เอา
ไปซื้องวดตัวนี้ไปเบิ่งไดโนเสาร์พร้อม
ไปเพิ่งไดโนเสาร์
เราจะเข้าใกล้มันไดโนเสาร์หามันกัด อย่ามันกัดต้น หาผมเข้าใกล้
งัวเชื่องก็ไดโนเสาร์ โอ้ยเชื่องดีเลยจับ
เกิดไปอยู่ใกล้หางมันวี่วับบ่ได้ไดโนเสาร์
ไปจับก็ได้ตัวนี้หูจีนเด้อเอา ต่อรองได้เด้อครับพ่อเพิ่นขอบคุณหลายครับ
ครับครับครับ แรงเจ้าก็นั่งไป
กองเอเล่ของแผงเฮาบ่ นี่ไหมของเฮาบ่ ไม่ใช่เลย เอามาเอาโอ้ย หญ้า เบิ่งกันหน้าหนังหน้าหนาจนย่นของผู้ใดนอนนี่ แม่นี่ของไผครับนี่หูกระทบ ของเฮาบ่
โอ้ย
ย่นย่นเด้ ของไผนอยย่นย่น
รถจอดอยู่ขวางอยู่เนี่ยรถพ่อไหนนั่น
จักแล้ว จักแล้ว
เขาจะเมียว่ายังมาขาย
หวงโมบ่ ย่นย่นนี่บ่ผมหาเจ้าของจะได้
เป็นหยัง
สวยๆเนี่ยผมออกทีวีตู้เย็นให้
ครับวางเลย
ผมจะออกทีวีตู้เย็น อันเป็นแม่ลูกบ่
แม่ลูก
เอาลูกเพิ่นขึ้นสวยเลยครับหนาเลย โอ้ช็อกโกแลตบ่ลูกเพิ่น เป็นลูกตัวเมียเนาะ
ตัวเมีย
ตัวเมียเป็นลูกสองลูกแรกครับเนี่ย
ลูกแรก
โอ้ลูกแรกเลยครับโอ้สีเด้อช็อกโกแลตเด้อ สีบ่ต้องห่วงเด้อครับเด้อสีหนาพร้อม เอาหนังเนื้อหนาย่นๆนี่แหละเอานี่ โอ้ให้ทรงลูกดีเด้อ เอาเพิ่นก็ดีโอ้หนาเลยครับในหรือสูงประมาณจัก ร้อยเท่าไหร่ครับ120
120กว่า
20บวก เกือบ130พุ่นแล้วเนาะเอาเด้อเบิ่งแม่เพิ่นก็เด้อคือทรงลูกดีแต่แม่นี่แม่ ชบนะครับนี่แม่เพิ่นเด้อ เอาเป็นลูกแรกของเพิ่นครับ แม่ก็สิ135พุ่นละ พุ่นละครับบือลิงก็ได้เด้อแม่เพิ่นทรงลูกดีดีครับ เอาลูกเพิ่นเป็นลูกแรกนะครับเป็นช็อกโกแลตเด้อ นี่นะครับหางยาวเบิ่งก็ได้เนี่ยหนาขนาดเลย นั้นหนานะครับ เอาถ่ายบักไง นั้นหนาช็อกโกแลตช็อกโกแลตเอาถ่ายเบิ่ง ขาดีหมดครับ ชึบ เข้าไปใส่เหรอ โอ้ นี่ครับเด้อ เดี๋ยวถ่ายเบิ่งข้างเขาเพราะว่ามันสวย นี่โอ้ ครับนี่สวยเด้อลูก นะครับประมาณปีกว่าๆเป็นช็อกโกแลต เอาลูกแรกหนังหนาๆย่นๆเด้อ เดี๋ยวนี้ถามราคาครับบาท ราคาเท่าไหร่พ่อ
แม่ลูกห้อง 60,000
โอ้ 60,000นะครับคุยกันได้เด้อนี่ 60,000แม่ลูกเดี๋ยว แม่กับลูก 60,000สวยๆเลย 60,000 บาท หูยาวๆเดี๋ยวกับแม่นบ่ครับบ่
แม่นแม่นแม่น
โอ้นี่แม่กับลูกคือกัน เอาเราจะไปใส่หรอ
ค่าถอนออกมาคือได้น้อยคือเก่า
แม่กับลูกแม่กับลูกหูยาวๆหูยาวนะครับเอาสายหูนะครับอันนี้เป็นลูกเพิ่นเป็นตัวเมีย ครับ
ว่าสัตว์ให้เพิ่นเน้น
เดี๋ยวนะ นี่ครับหูยาวๆแม่ก็ยาว แม่ก็ยาวลูกก็ยาว เอานี่แม่ลูกแม่ลูก คือจะเป็นลูกตัวที่สองนะครับเดี๋ยวเจ้าของเพิ่นไปเบิ่งงัวอยู่ นะครับงามๆนะครับชุบนี่150ได้ครับหางยาวเด้อแม่เพิ่น แม่ลูกครับเอานี่นะครับ แข้งขาดีตำนี้บ่มี นะครับ เอาเจ้าของเราไปใส่แล้วบาดนี่ หางยาวเด้อครับเด้อคุณน่ะ ลากดินลากดิน ลากดินเลย ชุบ หูยาวๆนะครับฮินดูบาซิน เจ้าของเราไปทางใดเราบอก เดี๋ยวจะที่ถามเบอร์นะครับได้เพิ่นมาก่อน เอาสวยๆเนี่ยเนาะ โอ้รอตัวผู้นะครับประมาณจัก130บวกเนาะ หนังหนาๆย่นๆนี่แหละเอาอายุประมาณปีกว่านะครับเนาะ
บ่ทันถึงปีเลย
เอาว่าถึงปีบ่มันใหญ่ซื่อน่ะ
ใหญ่
โอ้มันใหญ่เลยนี่ โอ้นะครับผู้นั้นหนังหนาย่นเด้อบ่นี่หมอนี่เชี่ยงกับเชี่ยงตัวนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ราคาห้องไว้ 17,500
โอ้ 17,500 เนาะ 17,500 ตัวเดียวเนี่ยบ่ครับบ่
ครับ
17,500 เบอร์โทรนะพ่อ
09
06
09
อ๋อคุณเท่าไหร่ก็
09
09
11
11
279
279
621
621เอา อยากได้โทรมาเบอร์นี้พ่อหยังครับ
พ่อกล
พ่อกลจากอำเภอ
บ้านฝาง
โอ้พ่อกลจากบ้านฝางขอนแก่นเนาะ
ครับ
ใช่แล้วเรามาแล้วไป เราย่างไปเราอยากได้เบอร์เราตัวละ60,000งามๆ
เราขายแล้ว
ฮะ
ขายแล้วขายแล้วแม่ลูกขายแล้ว
เขาขายแล้วบ่
แม่นครับ
ขายผู้ใด
ขายผู้ส่ง
เรา โอ้เราขายแล้ว
แม่น
โอ้ เรา60,000เนี่ยเราขายเท่าไหร่
60,000กว่าอยู่ดอก
60,000กว่าเราไปแล้วเนาะเอา
นั่นไปไทยเมื่อสัตว์โลด
เพิ่น ใส่
เมื่อสัตว์แล้วจะออก
เพิ่นขายแล้วเด้อครับนี่เด้อผมทายเมื่อกี้60,000เจ้าของเพิ่นไปทางใดบุเพิ่นว่าเพิ่นขายแล้ว เอามาทางนี้ก่อนครับบัดนี้ แม่ลูกบ่ครับ บ่ แม่ลูกบ่
ครับผมไป
เอาห้องไผ
บ่รู้จักคือกัน
ไม่รู้จักเลย เจ้าของหายากเด้อ คัดจัดสรร ฝูงงัวแล้วจักไปไสติ
คู่นี่
กำลังต่อกันอยู่
เพิ่นถ่ายคลิป
แต่ฟั
หาแล้วราคาตาคอมั่ว
งต่องัว
ฟังตรง
ผมมาตัวนี่ตอนนี้ตัวนี้ตัวเนี่ยพอผมไปซื้อน้ำบ้านมานี่
เอา บ่
อุ้ยจนว่านั่นใครอยู่ได้มาได้ห้อย
เอารอด7,000มาได้เท่าใดเนี่ย
เดี๋ยวนี้เพิ่นคือว่างัวหายากแต่
แม่นครับ
งัวนำบ้านหามายาก
ตัวนี่จนว่าโอ้ยจนว่าปาก
บ่
ขึ้นตะปวก
<laughs> ของเฮาบ่แม่ลูกก็ได้
แม่นครับ
โอ้
เอา7,000นั่นล่ะ เพราะว่าเสี่ยวผวมได้ที่เดียวเอา11 11กับ7,300นี่มันเป็น8 18แล้วเด้ลูก
โคมนั่นบ่
แม่นเท่านั้นล่ะตัวนี้พอเสี่ยว11เด้เนี่ยตามหลักอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเพิ่นต่อกันอยู่นะครับเด้อเอาต่อกันอยู่ ผมมาทางพี่ก่อน ใส่งัวเฮาอยู่ใส่ครับ
โอ้ยฮะ ช่องไหนนี่ช่อง
นครตะล่อนวัว บักโค้งๆนี่แหละอยู่ใส่เหรอแม่นบ่นี่
แมนแมนแมน
เอาบักโค้งๆนี่แหละ
มันปวดขามันลุก
เออบ่เป็นหยัง
โฆษณาบ่ได้ไหมพ่อ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวผมสิโฆษณาให้
นี่อะไรลูกลูกขึ้น
แม่ลูกนี่บ่ เอา ลูกเขินกันนะ ลูก เออ ลูกตัวเมียตัวที่สองบ่ โอ้ตัวที่สองเป็นตัวเมียเด้อแม่โค้งๆนี่แหละ พุ่นละ135บวกพุ่นละแม่เพิ่นก็ได้เด้อ ชุบให้ลูกสีแดงดีตัวท่านนี่ชุบนี่กินยาก็เจ๊ง กินยาบ่เลือก ยาบ่ดีก็กิน
บ่ดีก็กิน
เออกินยาบ่ดี ยาบ่ดีก็กินกินยาเจ๊ง โค้งๆนี่แม่ลูกเท่าใดแล้วครับโค้งๆนี่
15,500
15,500เด้อแม่กับลูกครับลูกตัวที่สองลูก โอ้ อันนั้นแยกลูกแล้วบ่เนี่ย อันนี้แยกลูกแล้วเด้อ เพิ่นได้ลูกมายักโตครับเนี่ย ลูกตัวเดียวแยกไปเลย140บวกพุ่นละ140บวกเอาได้ตัวเดียวแยกไปแล้ว นะครับเจ้าของมัน41,000แพ้แว่ขึ้นมาตัวเดียวนี่ ชบ16,500เอาแยกลูกไปแล้วเด้อได้ลูกเดียว16,500หมดเท่านี้บ่ สองตัวเนาะ เอา16,500กับ15,500 15,500คือแม่กับลูก ลูกแม่อย่างดี เบอร์โทรครับ 064 027 00872โทรมาเบอร์นี้ ตัวนี้ละสองตัว พี่ละ พิงรถอยู่พี่พ่อหยังล่ะครับ ห้อย
ห้อยเชือกครับ
อ๋อห้อยจึก
ครับ นี่แหละเขาเอิ้นสักผู้โน่
เอา
ห้อยสักเมืองกระนวน
โอ้ยผมหลงเลยได้เดี๋ยวนี้
นั่นแหละว่ามาหากันโดน
พอได้ไปผู้ดิน เอา
ไปผู้ดินก็เห็นกันทุกมือ
ห้อยสักกันนวลบ่นี่
แมนครับ
สักจึกเมืองกันนวล
สักจึกเมืองกระนวนครับ
เมื่อนี้อยู่
เมื่อนี้ตลาดเต้านอ
ตลาดบ้านเตานอ
ขอนแก่น
อำเภอเมืองขอนแก่นเอาโทรมาหาเด้อห้อยสักภูโน
ครับ ครับผม
เอานี่เด้ออยากได้ไปเลี้ยงโค้งๆนี่แหละ เป็นต่อกันอยู่บอกเนาะ กำลังต่อกันอยู่ ขอบคุณหลายเด้อ
ครับครับครับ
ห้อยสัก ทางไหนงัวเฮา
เบิดแล้ว
นี่ เอาขายดี ขายดีไปลูกโป่งบ่นี่
พ่อได้ขายพ่อได้ขายครับ
หมดแล้ว
เบิดแล้ว
ห้อยหยังก็เฮอ
ห้อยบ๊อบครับ
โอ้ห้อยบอบด้วยเด้อ ขายดีไปลูกโป่งบ่นี่ เป็นไงครับนั่งอยู่นี่ใส่งัวเฮา มีบ่ งัวหยังก็เอาได้นี่แม่ลูกของเฮาบ่นี่ บ่แม่น เพิ่นต่อกันอยู่บ่ ตาต่อกันอยู่บ่เดี๋ยวนี้บ่ มีเบอร์อยู่บ่
บ่
เอาบ่มีเบอร์บ่ เบอร์โทรศัพท์บ่มี เบอร์โทรศัพท์ไม่มี
ว่าแล้ว6,000
เท่าไหร่ถึกๆอ่ะ
ว่าแล้ว7,000นี่ไง
ใส่ถึกๆอ่ะ
นี่เราอยู่นี่นะ
ตัวผู้นี่บ่
ตัวผู้
บ่แม่นแม่ลูกตัว
บ่คนละตัว
เอา คนละตัว ของเฮามีตัวผู้นี่บ่ หนึ่งตัวเมียได้อเด้อ เท่าไหร่ตัวเมียเนี่ย
ตัวเมีย6,000
6,000บ่ถึงหมื่น
บ่ถึงเงิน
ตัวนี้เด้ตัวเมียบ่นี่
ตัวนี้ค่าเท่ากัน
ตัวผู้ 6,000หูยาวๆนี่ตัวผู้นี่ โอ้บ่ถึงหมื่น 6,000น่าสนใจ ได้สองตัวเท่านี้บ่ครับบ่ เพิ่นเฮ็ดเพิ่น ได้สองตัวเท่านี้บ่ เอาไปใส่แล้วบัดนี้ ไปใส่แล้วเจ้าของ ได้สองตัว ได้สองตัวเท่านี้บ่
ว่านี่ตัวนึงอีกอ่ะ
เอาตัวนี้ตัวเมียเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่เนี่ย
12
12,500 แม่สาว 12,500 ประมาณ 125 บวก อายุประมาณปีหนึ่ง 12,500 สองตัวนั่นตัวเมียนั่นตัวละ 6,000 เอาเบอร์โทรเลยครับ
เบอร์โทร
เออ
06
06
1930
06 1930
1574
1574 12,500 สองตัวตัวละ 6,000 เอา พ่อหยังครับนี่ จากไสเนาะนี่ โอ้ พ่อไล่ พ่อไล่ ไสละพ่อไล่ ทางพี่พ่อหยังซั่น บ่บอกชื่อพ่อหยัง บ่บอก
พ่อขาว
พ่อขาวกับพ่อไล่ โทรมาราคาถูกๆ เด้อ พ่อขาวกับพ่อไล่ ถูกๆ ถูกๆ
อันนี้พ่ออึ่ง
พ่ออึ่งใส่ละงัวพ่ออึ่ง
บ่มี บ่มี
บ่มีงัวหรือน้ำกัน <laughs> พ่ออึ่ง
ตัวนี้เจ้าของอยู่ไหนบ่ฮู้เลย เฮ้ย ซื้ออยู่เจ้าของ
เออ ว่าสิทายคือกันเบิ่งเจ้าของ เท่าไหร่ครับแม่ลูกเนี่ย เอาบ่แม่นเจ้าของบ่ นั่งเฝ้าขอนไม้ ผมนึกว่าแม่นเจ้าของ <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องทุกๆ ท่านนะครับเด้อที่ติดตามรับชม ขอจบคลิปแรกไว้ตรงนี้นะครับ ตลาดบ้านเต่านอ อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นตลาดที่ผมมาใหม่ครับ อาจจะบ่ลึงกับฮ้อยปานใด หานายฮ้อยยากจักหน่อยครับ เพราะว่ายังเบิ่งทางกันบ่ออกปานใดครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ สวัสดีครับ